สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาออกนอกสถานที่มาดูสวนดาวเรืองคำทวีกันนะคะ ดูสิคะ ออกดอกล็อตแรกสวยมาก ดอกใหญ่มาก เดี๋ยวเราพามาชมกันนะคะ อ่าดูค่ะ สวยไหมคะ อ่าดูไปทีละแปลงนะคะ อันนี้สีเหลืองค่ะ เดี๋ยวเราไปพาไปดูสีส้มนะคะ สีส้มก็สวยค่ะ อ่าอันนี้สีส้มนะคะ แปลงสีส้มนะ สีส้มก็สวยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ดาวเรืองทั้งนั้นเลย
ต่างกันว่าครับ
ค่ะ เป็นไงคะ ได้ชมดอกดาวเรืองสวยๆ เหลืองๆ แล้วก็สีส้ม สวยงามมากเลย วันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ